สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของฉัน ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับความสนใจและความรักที่มอบให้กันเสมอ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ตอนที่ 15 ของเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ Ly Tu Tien มาติดตามกันเลยค่ะ เช้าตรู่ที่ไซต์งาน Jack กำลังติดตามความคืบหน้าการเทคอนกรีดฐานอาคารใหม่ เมื่อโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ปลายสายคือแม่ของเขา เสียงเธอฟังอ่อนแรง บอกว่าเวียนหัวและ ปวดศีรษะมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่ไม่อยากรบกวนเขา Jack ขมวดคิ้วทันที รีบบอกให้แม่กินยาความดันเดิมและพักผ่อน จากนั้นเขาจัดการมอบหมายงานให้พี่เฮืองชั่วคราว ก่อนรีบขับรถกลับบ้านโดยไม่ลังเล ทันทีที่ถึงบ้านเขารีบโทรเรียกคุณหมอ เวมาตรวจอาการ หลังตรวจเช็คเรียบร้อย หมอสรุปว่า แม่ของเขาอาการกำเริบจากโรคความดันโลหิตสูง เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน ต้องพักผ่อนให้มาก และรับประทานอาหารลดอ่อนในช่วงนี้ Jack นั่งข้างเตียง ช่วยแม่จัดหมอน ห่มผ้า และเดินไปชงนมร้อนให้เธอ แม้จะเคยชินกับอาการแบบนี้ แต่ทุกครั้งที่เห็นแม่ไม่สบาย เขาก็ยังอดรู้สึกกังวลไม่ได้ ระหว่างที่เขากำลังวุ่นอยู่ในครัวทิวเทียน ก็ปรากฏตัวที่หน้าประตู มือถือกระจาดเล็กๆข้างใน มีไข่ไม่กี่ฟองกับเนื้อชิ้นหนึ่ง เมื่อรู้ข่าวว่าแม่ของ Jack ไม่สบายจากผู้ใหญ่บ้าน เธอก็รีบเดินเท้ามาเยี่ยม แม่ของ Jack พอเห็นเธอก็ยิ้มสดใสขึ้นทันที ป้าดีขึ้นแล้วจ้ะ พอเห็นหนูมา ป้าก็หายเหนื่อยเลย ทิวเทียนนั่งลงขอบเตียงอย่างเกรงใจ และหยิบของจากตะกร้าออกมาทีละชิ้น หนูแวะไปตลาดได้แค่นี้เองค่ะ หวังว่าป้าจะทานได้นะคะ แม่ของ Jack จับมือหนุ่มๆของเธอ แล้วยิ้มอย่างเมตตา ถามไถ่อย่างสนิทใจ ราวกับรู้จักกันมานาน Jack เดินขึ้นมาจากครัว เห็นภาพนั้นก็หยุดชะงักเล็กน้อย เขามองเงียบๆอยู่สักพัก ก่อนจะเดินเข้ามาทักทาย แล้วชวนทูทีไปช่วยกันต้มโจ๊กในครัว มื้ออาหารง่ายๆถูกเสิร์ฟขึ้นไป ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งสามคนนั่งล้อมโต๊ะด้วยกัน บรรยากาศอบอุ่น ทูเทียนแบ่งโจ๊กอย่างคล่องแคล่ว เก็บโต๊ะอย่างเรียบร้อย ส่วน Jack คอยรินน้ำหาผลไม้เสิร์ฟเพิ่ม แม่ของเขานั่งมองทั้งสองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสุข Jack เห็นภาพแม่ของเขากับทูเทียนนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน มือจับมือรอยยิ้มที่ไม่เคยเลือนจากใบหน้าของแม่ทำให้หัวใจเขานุ่มนวลลงอย่างบอกไม่ถูก ความเครียดจากงาน ความเหนื่อยล้าทั้งหมดเหมือนถูกลบเลือนไป เขาไม่ต้องการสิ่งยิ่งใหญ่ใดในชีวิต ขอแค่กลับบ้านมาแล้วเห็นภาพนี้ แม่สบายดีและทูเทียนอยู่เคียงข้างก็พอแล้ว ช่วงเที่ยงผ่านไปอย่างเงียบสงบในครัวเล็กๆ ทูเทียนกับ Jack ช่วยกันเก็บจาน ล้างครัว แล้วชงชาให้แม่ดื่มก่อนพักผ่อน ก่อนกลับทูเทียนยังไม่ลืมที่จะหันมาเตือนแม่ของ Jack ว่าอย่าลืมกินยาให้ตรงเวลา แม่ของ Jack จับมือเธออีกครั้ง รอยยิ้มอ่อนโยนยังไม่หายไปจากใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่บอกว่า เธอได้รับความห่วงใย และการมาเยือนครั้งนี้คือของขวัญอันแสนอบอุ่นที่สุด หลังจากตรวจสอบความคืบหน้าการเทคอนกรีตเส้นทางใหม่เสร็จ Jack ก็ขับรถเลียบไปตามทางดินแดงที่ทอดยาวสู่หมู่บ้านด้านล่าง แดดยามบ่ายไม่ได้ร้อนแรงนัก แต่ก็พอทำให้เสื้อเชิ้ตของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ วันนี้เขามีเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจไว้ และจะต้องทำให้สำเร็จ หลังผ่านโค้งถนนไม่กี่ช่วง จอดรถข้างทางเพื่อถามทางไปบ้านของลุงกิน เจ้าของเดิมของที่ดินที่เขาสนใจ เป็นฟาร์มเล็กๆที่ถูกทิ้งร้างมานาน ลุงกินอาศัยอยู่อย่าง เงียบๆในบ้านไม้ ยกพื้นท่ามกลางสวนต้นหมาก และไร่มันสำปะหลัง Jack ต้องเดินลัดเลาะผ่านทาง เดินเล็กใต้ร่มไผ่เขียวขจีจึงไปถึง ลุงกินต้อนรับเขาด้วยน้ำชาร้อน และการจับมือแน่นอย่างคนจริงใจ พอทักทายกันไม่นาน Jack ก็เข้าเรื่องทันที แปลงที่ดินนั้น ลุง ยินดีขายให้ไหมครับ ลุงกินพยักหน้า มีเอกสารครบ บ้านเก่าแม้จะทรุดโทรมแต่ฐานรากยังดี ฟาร์มเดิมเหลือแค่สนามหญ้า โล่งๆกับต้นไม้ผลไม่กี่ต้น ราคาที่ลุงเสนอคือ 250 ล้านดง Jack ไม่ต่อรอง อะไรมาก แค่เงียบคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดเสียงเรียบ ลุงลดให้เหลือ 210 ล้านได้ไหมครับ ผมไม่ได้ซื้อไปค้าขาย แค่อยากหาที่ให้คนคนหนึ่งได้อยู่อย่างสงบ ลุงคินจ้องมองเขาอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เห็นความตั้งใจจริงของเอง เอาเถอะลุงให้ราคานั้น ทั้งสองทำสัญญาทันทีในตอนบ่ายนั้น บนโต๊ะไม้ไผ่กลางบ้านเก่าหลังใหญ่ Jack โอนเงินทันที และรับแฟ้มเอกสารกับโฉนที่ยังหอมกลิ่นหมึกพิมพ์ใหม่ๆ เขาออกมายืนกลางลานบ้าน มองไปรอบๆที่ดินกว่า 300 ตารางเมตรกับบ้านชั้นเดียว หลังคากระเบื้องสีซีดท่ามกลางสวนนรก ที่หญ้าขึ้นถึงหัวเข่า แนวรั้วไม้ไผ่รอบบ้านผุพังแทบหมด แต่ในสายตาเขา มันไม่ใช่แค่ที่ดินเปล่า มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง Jack ยืนนิ่งอยู่นาน ลมพัดผ่านแนวกล้วยข้างบ้าน เขากำแฟ้มเอกสารแน่น ดวงตาจ้องไปไกล ยังอีกฟากหนึ่งของเนินเขา ที่ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่ง ยังคงต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ด้วยความสงบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาซื้อที่ผืนนี้ให้เธอ และเขาเองก็ไม่คิดจะบอก แค่บอกว่าเพื่อนให้ยืม ก็เพียงพอแล้ว ขอแค่เธอวางใจจะอยู่ ขอแค่เธอมีหลังคา และทางเดินของตัวเองโดยไม่รู้สึกว่าเป็นหนี้ใคร ขากลับ Jack แวะร้านของชำซื้อลวดเชื่อม อุปกรณ์ซ่อมบ้านและของใช้จำเป็นหลายรายการ ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพของห้องครัวเล็กๆที่สะอาดเรียบร้อย แปลงผักที่เขียวสด และหญิงสาวคนหนึ่งกำลังขะมักเขม้นดูแลทุกอย่างในพื้นที่นั้นโดยไม่ต้องกลัวไม่ต้องก้มหน้า และหากเป็นไปได้ เขาจะยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ พร้อมช่วยเธอทุกครั้งที่เธอต้องการ แม้จะไม่มีคำพูดใดจากเขาก็ตาม บ่ายวันนั้นแดดเริ่มส่องแผ่วๆหลังฝนที่ตกในช่วงเช้า Jack กลับมาถึงบ้านก็เห็นแม่ของเขานั่งรออยู่ในห้องรับแขกเธอรินชาวางแก้วลงตรงหน้าลูกชายแล้วถามด้วยรอยยิ้มช่วงนี้ลูกไปไสงานแต่เช้ากลับบ้านค่ำๆแถมยังพาเด็กหญิงชื่อทูเทียนไปซื้อของด้วยใช่ไหมในใจมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า Jack หน้าแดงนิดๆเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างใจเย็น ผมแค่อยากช่วยเธอให้กลับมาใช้ชีวิตได้ดีอีกครั้งเธอผ่านอะไรมาเยอะ ผมไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ แม่ของเขาพยักหน้าเบาๆดวงตานุ่มนวลลูกเป็นคนมีน้ำใจแม่ดีใจที่เห็นลูกเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นแต่ถ้าลูกชอบเขาจริงอย่าแค่ช่วยเหลือให้เขารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่คนที่น่าสงสารแต่คือคนที่คู่ควรกับความรักและมีสิทธิ์ได้เลือกเส้นทางใหม่ของตัวเอง ไม่นานหลังจากนั้น Jack พาทูเทียนขับรถไปตามทางดินเลียบชายเขาพวกเขาผ่านแนวเนินเขาหลายลูกแล้วเลี้ยวเข้าเส้นทางเล็กๆจนมาหยุดที่ที่ดินผืนหนึ่งซึ่ง Jack เพิ่งซื้อเมื่อวานเบื้องหน้าทูเทียนคือบ้านชั้นเดียวหลังคากระเบื้องสีซีดรายล้อมด้วยสวนรกร้างหญ้าขึ้นสูงถึงเข่าต้นไม้ผลและไม้เลื้อยแห้งกรังบ่งบอกว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นฟาร์มเล็กๆที่ถูกละเลยมานาน Jack เปิดประตูรถเดินลงก่อนเขาหันมายิ้มอ่อนๆให้เธอ เธอเข้าไปดูได้นะถ้าโอเคก็อยู่ที่นี่ชั่วคราวก็ได้บ้านหลังนี้เพื่อนฉันให้ยืมอยู่เปล่าๆก็เสียดาย ทูเทียนเดินช้าๆเข้าไปในลานบ้านสายตากวาดมองไปรอบๆด้วยความรู้สึกทั้งงุนงงและซาบซึ้ง บ้านเก่าแต่ยังมั่นคงหน้าต่างฝุ่นจับหนาแต่ยังคงเห็นเงารูปบ้านที่เคยมีชีวิต เธอหันไปหา Jack ถามเบาๆแต่ถ้าหนูอยู่ที่นี่ พี่จะไม่ลำบากใจใช่ไหม Jack มองเธอนิ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ฉันไม่เคยรำคาญใครที่กำลังพยายามจะมีชีวิตดีขึ้น เธอก้มหน้าเล็กน้อยไม่พูดอะไรต่อ แต่ในใจเหมือนมีคลื่นบางอย่างกำลังซัดเข้าหา ไม่ใช่ความเศร้าแต่คือการซาบซึ้งจากสิ่งเล็กๆที่ไม่เคยมีใครทำให้มาก่อน เยินลง Jack ยื่นกุญแจบ้านให้เธอก่อนจะขับรถกลับเขาหันมาย้ำ ถ้าต้องการอะไรโทรหาฉันได้นะ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว ตูเทียนยืนมองรถที่แล่นหายไปหลังแนวต้นไม้มือเธอยังกำพวงกุญแจแน่นความรู้สึกแปลกใหม่ค่อยๆแทรกเข้ามาในใจอบอุ่นและไม่แน่ใจในเวลาเดียวกัน กลับเข้าบ้านเธอเริ่มกวาดลานเช็ดหน้าต่างอย่างตั้งใจทุกท่าทางช้าๆแต่มั่นคงเธอไม่ได้ทำเพราะถูกบังคับแต่เพราะเธอเองก็เริ่มอยากใช้ชีวิตใหม่ในที่แห่งนี้ในแบบของตัวเอง เช้าตรู่อากาศบริสุทธิ์โอบล้อมผืนดินผืนใหม่ ทูเทียนตื่นแต่เช้า มัดผมให้เรียบร้อยก่อน เริ่มจัดการบริเวณรอบบ้าน เธอกวาดลาน เก็บเศษอิฐเก่าทีละก้อน ตัดกิ่งไม้ที่ขึ้นรกปิดทางเดิน แม้ยังไม่คุ้นกับจังหวะชีวิตใหม่ แต่ภายในกลับรู้สึกเบากว่าวันที่ต้องขดตัวอยู่ในกระท่อม กลางป่าที่ชื้นแฉะและหนาวเหน็บ Jack มาถึงในตอนที่เธอกำลังปัดกวาดหน้าบ้าน เขาสวมหมวกนิรภัย เสื้อเชิ้ตสีขาว พับแขน กำลังคุยโทรศัพท์เรื่องงาน ขณะเดินเข้ามา ทูเทียน เงยหน้าขึ้น พยักหน้าให้เขาอย่างสุภาพ Jack ยิ้มตอบ สายตาของเขาอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง ที่ดินผืนนี้ยังรกอยู่มากหญ้าขึ้นสูง เศษอิฐกระจัดกระจาย รั้วไม้ไผ่เอ็นล้ม หลังคาหน้าบ้านก็เต็มไปด้วยฝุ่นเกาะ แต่สำหรับทิวทีนที่นี่คือของขวัญล้ำค่า Jack ถามว่าเธอเริ่มชินกับที่นี่หรือยัง ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม ทิวทีนส่ายหัว บอกว่าเธออยู่ได้ดี แค่ต้องใช้เวลาอีกหน่อยในการเคลียร์สวน เพื่อเตรียมปลูกผัก Jack พยักหน้า และบอกว่าหากต้องการอุปกรณ์เพิ่มเติม เขาจะนำมาให้ในสัปดาห์นี้ จากนั้น Jack โทรกลับบ้าน เพื่อถามอาการแม่ บอกกับเธอว่า อีกหน่อยเขาจะเข้าไปดูไซต์โครงการเขตเมือง แม่ของเขาบอกว่าเธอรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว และกำชับให้เขาระวังสุขภาพ Jack หัวเราะเบาๆ แย่กลับไปว่า แม่ยังเป็นห่วงเขา ราวกับเขายังเป็นเด็ก3 ขวบ หลังจากพูดคุยกับทูเทียนอยู่ครู่หนึ่ง Jack เตรียมตัวจะกลับ แต่เมื่อเห็นเธอนั่งเช็ดบานประตูไม้ทีละซี่ เขาก็ตัดสินใจอยู่ช่วยต่อ พวกเขาช่วยกันเก็บบ้าน ปรับปรุงก๊อกน้ำเก่า ขนขยะไปทิ้งที่ชายป่า Jack ช่วยซ่อมผ้าใบ เก่าบังแดดช่วงบ่ายทำร่มเงาให้หลานหน้าบ้าน ระหว่างทำงาน Jack สอนเธอแยกขยะ รดน้ำต้นไม้ให้ตรงเวลา เขายังคำนวณตำแหน่งที่จะติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้มีไฟใช้ในตอนกลางคืน ทูเทียน ตั้งใจฟังทุกอย่าง ดวงตาเป็นประกายเหมือนเด็กน้อย ที่เพิ่งเคยมีใครสักคน สอนอะไรดีๆ อย่างจริงใจ เมื่อถึงเที่ยง Jack พาเธอไปหลังบ้าน เก็บใบชาสด2-3 ยอดแล้วเตรียมตัวกลับ ก่อนขึ้นรถเขาหันมาพูด เธออยู่ตรงนี้ให้สบายใจ ค่อยๆทำทีละอย่าง ที่ตรงนี้ปลูกอะไร ได้เยอะ ถ้าต้องการพันธุ์หรือปุ๋ย ก็บอกฉันได้ ทูเทียนพยักหน้าอย่างเงียบๆในใจ เธออัดแน่นด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ Jack ไม่เคยถามถึงอดีตของเธอ ไม่เคยกดดัน แต่ก็ไม่เคยหายไป เขายืนอยู่ใกล้ พอให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยว และเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ทูเทียน เชื่อว่าชีวิตครั้งใหม่นี้ เธอจะไม่ต้องวิ่งหนีอีกต่อไป บ่ายวันนั้น Jack กลับถึงบ้านหลังจากวันที่ยาวนาน แม่ของเขานั่งอยู่ที่ระเบียง อ่านหนังสือด้วยสีหน้าสดใสกว่าเดิม เขาถอนหายใจโล่งอก แล้วนั่งลงข้างๆแม่หันมายิ้มอ่อน แม่หายดีแล้ว ไม่ต้องห่วงมากนะลูก ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิว่าทีเทียน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Jack เล่าให้แม่ฟังว่าเขาพาเธอไปอยู่ที่บ้านเก่าที่ดินเล็กๆ ที่กำลังปรับปรุงใหม่ เธอกำลังเตรียมตัวปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่พยักหน้าพอใจ บอกว่าถ้าเป็นที่ที่ปลอดภัย และช่วยเธอใช้ชีวิตได้อย่างสงบ แม่ก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ พร้อมทั้งสั่งให้ Jack ซื้อของใช้เพิ่มเติมที่จำเป็น และถ้ามีเวลาอย่าลืมพาแม่ไปเยี่ยมเธอสักครั้ง หลังอาหารเย็น Jack และพี่ฮึงเดินทางไปไซต์งานก่อสร้างโครงการใหม่ แม้แดดจะร้อนจ้า แต่ทีมงานก็ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็ง Jack เดินตรวจทีละหลัง บ้านทั้ง 14 หลังคืบหน้าไปแล้ว 70% และ 5 หลังใกล้พร้อมส่งมอบ เขากำชับกับวิศวกรและคนงานให้เดินหน้าตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ต้องไม่ลดคุณภาพ ทุกคนพยักหน้า เข้าใจดีถึงความตั้งใจจริงของหัวหน้าทีม ค่ำแล้ว Jack แวะไปที่บ้านทูเทียนพร้อมถุงใส่มาม่าหลายซอง เธอกำลังตัดใบตองอยู่มุมสวน ผมเธอมัดเรียบร้อย ตัวเปื้อนดินนิดหน่อย แต่แววตาเปล่งประกาย Jack ยกถุงขึ้น พี่หิว ไม่รู้ว่าเธอกินอะไรหรือยัง คิวเทียนยิ้มขำ หนูก็กำลังจะต้มข้าวต้มพอดี สุดท้ายทั้งสองนั่งลงข้างเตาไฟต้มน้ำและใส่มาม่าลงหม้อ มื้อเย็นที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเงียบสงบ หลังอาหาร Jack เอ่ยเบาๆ พรุ่งนี้พี่จะพาเธอไปซื้อของใช้ส่วนตัวนะ แปรงสีฟันเก่าของเธอมันไม่ไหวแล้ว ทูเทียน พยักหน้าแม้ลังเล หนูขอแค่ของจำเป็นพอนะ อย่าซื้อเยอะ ทั้งสองแวะร้านขายของชำในหมู่บ้าน Jack ซื้อผ้าห่มเสื่อมุ้งแปรงสีฟันผ้าเช็ดหน้า รวมๆแล้วประมาณ 350,000 ดง ตอนจ่ายเงิน เจ้าของร้านมองทูเทียนแล้วกระซิบ นั่นใช่เมียไอ้เทียนที่หนีออกจากบ้านหรือเปล่า ทูเทียนยืนนิ่ง ใบหน้าเธอซีดลงทันที เสียงซุบซิบนินทา ที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงกลับดังขึ้นอีกครั้ง Jack ยังคงสงบนิ่ง เขาควักเงินจ่ายโดยไม่พูดอะไร แต่พอเดินออกจากร้าน เขาหันมาบอกเธอด้วยเสียงเรียบ แต่มั่นคง ที่นี่เราซื้อของ ไม่ได้ซื้อคำพูด ทูเทียนมองเขา น้ำตาคลอเบ้าท่ามกลางสายตากรีดเฉือนจากผู้คน ยังมีเขา คนที่ยืนข้างเธออย่างเงียบๆอย่างไม่อายใคร แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจที่เคยแตกสลาย
Lẽ chẳng đau bằng những vết thương trong lòng. Mỗi ngày trôi qua, cô cảm thấy mình như một cái bóng, sống mà không hề có một chút hy vọng nào cho tương lai. Cô nhìn lũ heo trong chuồng, những con vật được ăn uống đầy đủ hơn cả cô mà lòng không khỏi xót xa. Cô đã từng mơ về một gia đình ấm áp, nơi mà cô sẽ cùng chồng vun đắp hạnh phúc. Nhưng giờ đây giấc mơ ấy vỡ vụn, người chồng mà cô từng yêu thương đã thay lòng, người mẹ chồng mà cô từng kính trọng giờ chỉ xem cô như một kẻ ở đợ. Cô bị đẩy vào những công việc nặng nhọc nhất, bị hành hạ cả về thể xác lẫn tinh thần, nhưng chẳng ai đoái hoài đến nỗi khổ của cô.
Tử Tiên ngồi thụp xuống bên hiên nhà sau một ngày dài mệt mỏi, ánh mắt vô hồn nhìn ra cánh đồng xa xăm. Cô đưa tay quẹt vội giọt nước mắt vừa rơi, nhưng nước mắt vẫn không ngừng tuôn. Cô đã quá mệt mỏi, quá đau đớn, nhưng cô không biết phải làm gì để thoát khỏi cuộc sống khốn khổ này. Ngay cả khi cô có khóc, có đau thì cũng chẳng.